สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทางเราเนี่ยก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยสามารถควบคุม LED บนบอร์ด ST-EDU ได้นะคะ แล้วก็สามารถส่งค่าอุณหภูมิและความชื้นขึ้นแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตารวมๆของบอร์ดเรานะคะ นี่ เป็นบอร์ดเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้เราก็จะมาลอง test กันนะคะว่าถ้าเรากด LED on เนี่ยตัว LED ที่บอร์ดของเรานะคะ ก็จะมีไฟขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ถ้าเรากด LED off ไฟก็จะดับไปค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็เราก็จะทำการลอง test
Test ตัวอุณหภูมิและความชื้นกันนะคะ
นี่นะคะ สังเกตค่าอุณหภูมิกับความชื้นก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ก็เบื้องต้นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนถัดไปนะคะ ทางเราจะทำการพัฒนาอะไรขึ้นมาก็
ติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ